สวัสดีค่ะ
Skinnamarinka-dink-a-dink, skinnamarinka-doo.
ผู้ชายมาแล้ วสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
I love you.
สวัสดีเจ้า ยิ้มหวานหน่อยเจ้า
โอ้ย เอาเบอร์ แบบไหน
เจ็บไหม ถามตัวเองเจ็บไหม ฮะเจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
อันอะไรตอนนั้น
จ้ะ
ตอนอะไรตอนนั้น
จ้ะลำก็เจ้า
อันจะเจ้า
กินขนมลำก็เจ้า
ดำดำดำจะเจ้า
ลำเจ้าพูดก่อน
น้ำเจ้า
ไหนนกจิ๊บจิ๊บอยู่ไหนลูก จิ๊บจิ๊บอยู่ไหนคะ
นี่อาจจะไม่เต่า ไม่เต่า
ไหนใครมาคะใครมา
เป็นมา
WeingPing มาเที่ยวที่ไหนคะ
มาเที่ยวที่ไหนจ๊ะ
มาเที่ยวกับใครคะ เที่ยวกับใครคะ
เธอจับจะมา
เที่ยวกับหมาม้าไม่ใช่หมาม้าลูกนี่ใคร ใครคะไม่ใช่หมาม้า
แม่
แม่อะไรคะแม่พิง
ปิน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 นี่
แม่ของ WeingPing อยู่นี่ไม่ใช่ WeingPing ลูก ใครคะเด็กหญิงอะไร
ได้ยินที่แม่
เด็กหญิงชื่อแม่ WeingPing ชื่อเด็กหญิงอะไรคะเบเนอะไรคะ
ปินปินที่ดีปินกันไหน
เบเนเดตตา เบเนเดตตาใช่ไหมดูซิดูน้ำสวยไหม น้ำ ไหนชี้น้ำให้ดูหน่อย
น้ำมันนี่
น้ำอยู่นี่สวยจังเลย ว้าว น้ำนะคะ จ้า จ้า เอามาจ้าเอ็มมาแล้ว จ้า เออยู่นี่ไง เออยู่นี่ไงไปไหนไปไหน ไปเดินที่นกให้แม่หน่อยนกจิ๊บจิ๊บอยู่นู่นเห็นไหม อยู่นู่นไปเลยไปเลยไปเลย นู่นนู่นนู่นไงนู่นไงลูก ที่บันไดนู่นไงบันไดอยู่ไหนที่ม้าไงไปดูซิม้าอยู่ไหน ม้าอยู่ข้างบนนั่นใช่ไหม ม้ามีกี่ตัวลองนับดูซิ
1 2
นับอีกมีกี่ตัวคะ
1 2
1 2มี2ตัว3 4แม่นับได้4ตัวมีผู้ชายคนนั้นนั่งบนม้าด้วยผู้ชายขี่ม้าด้วยเห็นไหม
พับพับพับ
ฮับฮับฮับ เอาไม่นั่งตรงนั้นลูก นั่งข้างบนนั่งข้างบน
พี่จ้ามา
ม้าจ้ะ นั่งข้างบนเก้าอี้แล้ว นั่งข้างบนเก้าอี้ ไหนWeingPingกินอะไรคะ พิงกินอะไรลูก กินขนมขนมอะไรคะไหนดูซิ อร่อยไหมล้ำก็เจ้า จิ๊บจิ๊บอยู่ข้างล่างไหนไปดูซิไปดูเลย ไปดูเลย ไปดูเลยจิ๊บจิ๊บอยู่ไหน นั่นไง
ไปน้ำนะ
ไม่ลงไปน้ำนะ ระวังตกนะบอกจิ๊บจิ๊บ ไม่ลงไปน้ำนะคะพูดก่อน ไม่ลงไปในน้ำนะคะ WeingPingก็ไม่ลงนะจ๊ะ ตกนะตกอาว่านะคะ
อามาจะไม่เดินไป
มาม่าก็ไม่ลงไป
นี่จะไม่ลงไป
ไม่ลงจ้ะ อุ้ย ดูสิดูโอมาสองคนนั้นมาเห็นไหม
Skidamarink-a-doo.
โอมาสองคนนั้นมา
I love you.
โอ้ยไม่นั่งตรงนั้นลูกไม่นั่งตรงนั้น
I love you. Last time. I love you.